หลังจากที่ได้ลงคลิป Persona ไฟว์ ไปก็มีคนนั้นได้ออกความเห็นหลายอย่างเลยว่าตัวไหนควรเป็นตัวไหน ฟุทบะเป็นเฮเลนหรืออาญาพวกนี้ค่อนข้างจะน่าสนใจนะ แต่ก็มีความเห็นหลายคนที่บอกว่าจะเป็นโจ๊กเกอร์ คือโจ๊กเกอร์ใน Rov จะเป็นโจ๊กเกอร์ใน Persona ไฟว์ ซึ่งเอ่มมันจะมีคอมเมนต์หนึ่งซึ่งมันค่อนข้างที่จะดุเดือดมากแม่เอ้ย ตอบกัน สี่สิบ กว่าข้อความ วันนี้ P M จะมาไขข้อสงสัยเอง ประเด็นหลักๆที่พวกเขาเถียงกันก็คือโจ๊กเกอร์นั้นไม่สามารถมี skin collab ซ้ำได้ เพราะว่าติดลิขสิทธิ์จากทาง DC บางคนอาจจะเถียงว่า เอาพี่มูลาดมี skin collab ตั้งสอง skin แน่เซนิสึแล้วก็เบียคุยะทำไมโจ๊กเกอร์จะ collab ซ้ำไม่ได้ มันไม่ได้ มันคนละกรณีกับมูลาด การ collab ของมูลาดนั้นก็คือการซื้อลิขสิทธิ์ตัวละครนั้น มาใส่ในเกมเป็น skin โดยที่ตัวละครมูลาดนั้นยังคงเป็นของ Rov เพราะฉะนั้นมูลาดจะมี skin collab สิบ อันก็ได้ แต่ขอแค่ skin collab นั้นทำตรงต้นฉบับก็พออย่าไปเปลี่ยนทรงผมต้นฉบับตัวละครอะไรแบบนั้น ไม่งั้นจะโดนข้อหาละเมิดลิขสิทธิ์ ดัดแปลงจากต้นฉบับอะไรพวกนั้น ซึ่งจะคนละกรณีกับ DC แล้วก็ วีโล ที่ซื้อลิขสิทธิ์ตัวละครนั้น มาใส่ในเกมเป็นตัวเลย ไม่มีฮีโร่มาเป็น skin รองรับ เพราะฉะนั้นเท่ากับว่า แบทแมน The Flash Joker Wonder Woman Superman และ วีโล เป็นของทางต้นฉบับที่เราซื้อเขา เป็นของ DC แล้วก็ค่ายที่ดูแลหนัง วีโล DC แล้วก็ วีโล ถือว่ามีลิขสิทธิ์เป็นของพวกเขา ถ้าเราจะทำ skin เราต้องได้รับการอนุญาตจากเขา ซึ่งการทำ skin ก็ต้องอยู่ในกรอบอีกก็คือ เป็น skin ที่ทางตัวละครนั้นเคยใส่ใน comic หรือว่าในหนัง ซึ่งที่ DC นั้นมี skin ได้ก็เพราะว่ามันเป็น skin ที่มาจากในหนังหรือ comic เหมือนฉันจำได้ว่า skin ซูเปอร์แมนเนี่ยมันเป็น skin event อะไรสักอย่าง ใครรู้ก็บอกหน่อยนะ แต่สรุปก็คือพวก DC นั้นไม่สามารถทำ skin ได้นอกจากใน comic เพราะว่ามันเป็นลิขสิทธิ์ของเขา ต้องทำภายใต้ลิขสิทธิ์ของ DC และถ้าถามว่ามีหลักฐานอะไรที่ไม่สามารถจะ collab ซ้ำได้ของ DC และไม่สามารถทำ skin เพิ่มได้ ก็มีใครจำมิสเตอร์ RV ได้บ้างที่เขาจะให้โหวตฮีโร่ชายนั้นมาออกแบบ skin ซึ่งในแบบฟอร์มนั้นอะตอนนี้มันเข้าไม่ได้แล้วแต่ยังมีคน cap ไว้อยู่ ได้ระบุไว้ชัดเจนว่า หมายเหตุฮีโร่ที่ไม่สามารถเข้าร่วมกิจกรรมโหวตในครั้งนี้ได้แก่แบทแมน ซูเปอร์แมน เดอะแฟลช เดอะโจ๊กเกอร์ และวีโลใครจำกิจกรรมเนี้ยช่วยยืนยันหน่อย มันเขียนอย่างนี้จริงๆนะเผื่อเจ้าตัวเขาไม่เชื่อ ก็หวังว่าจะไขข้อสงสัยได้นะ ก็อย่าไปทะเลาะกันใจเย็นๆ พูดกันด้วยเหตุผล ฟังมาถึงตรงนี้คงจะเข้าใจกรณีของวีโร่ด้วยนะ วีโร่ไม่มี skin เพราะในหนังเฮียแกใส่แค่ชุดเดียว <sighs> ฮ่า ต้องรอให้เขาสร้างหนังเรื่องใหม่หรือไม่ก็รีเมคอ่ะอืม แต่ให้วิโรเขาเปลี่ยนชุดถึงจะได้ skin โอ้นะวิโรเอ้ย แค่นี้แหละที่จะพูดมันก็เป็นเรื่องไม่เป็นเรื่องนะ แต่ก็อยากจะมาไขข้อสงสัยเผื่อบางคนเข้าใจผิด เอาล่ะตอนนี้ก็บ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้า